กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปโปรโมทช่องเพื่อนนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็มีชื่อว่า Dark Demon GM นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะ ขึ้นมาเลย ก็ช่องนี้นะครับก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ Roblox นี่แหละครับ ทำคลิปแนวไลฟ์สไตล์นี่แหละครับ แบบทำคลิป Roblox นะครับ ก็ผมได้ไปถ่ายกับเขาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปดูผมถ่ายกับ Dark Demon GM ด้วยนะครับ นะ ก็ผมก็อยากจะโปรโมทให้เพื่อนนะครับ เพราะเพื่อนบอกอยากให้ผมโปรโมทนะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมาก ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมอยากโปรโมทช่องเพื่อนนะครับ ซึ่งที่ผมไปถ่ายกับเขาก็จะมีกาวพีชหรือว่ากลูพีชนะครับ แล้วก็ไออะไรวะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูในช่องเขาเอากันแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ผมแค่มาโปรโมทช่องเพื่อนนะครับ เขาก็ตัดต่อดีอยู่นะ แต่ว่าคนดูน้อยแล้วคนติดตามน้อยนะครับ ผมก็เลยอยากโปรโมทให้ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ผมและ Dark Demon GM ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอบางวิดีโอให้ดูนะครับ
และก็วันนี้ก็อยู่กับเพื่อนผมในแมปของอะไรครับ
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ